สวัสดีครับรายการใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้เราจะมาทำเมนูอิ่มบุญอิ่มสุขกับ Maggi อาหารเจกันนะครับด้วยซอสปรุงอาหารตรา Maggi ซึ่งทำจากถั่วเหลืองเป็นสูตรเจเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าทางบ้านจะเอาไปหมักผัดต้มก็จะทำให้อาหารเนี่ยหอมอร่อยน่ารับประทานนะครับ และเมนูที่เราจะทำในวันนี้ก็คือยำผักบุ้งกรอบนั่นเองนะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเราไปดูส่วนผสมกันเลยครับ ส่วนผสมยำผักบุ้งกรอบเมนูเจนะครับก็มีนี่เลยผักบุ้งไทยนะครับน้ำมะขามเปียกน้ำตาลปึกนะครับ เต้าหู้แข็งนะฮะสีเหลืองหรือว่าสีขาวก็ได้เดี๋ยวนี้มี2แบบเลยนะคล้ายๆกัน อันนี้เป็นพริกแกงเผ็ดเจครับแป้งสำหรับทอดถั่วลิสงคั่วนะครับบดหยาบๆน้ำมันพืชครับกะทิครับ น้ำเปล่า และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือซอสปรุงอาหาร Maggi นะครับที่ทำจากซอสถั่วเหลืองหมักด้วยวิธีทางธรรมชาติซึ่งผมแนะนำให้ใช้สำหรับช่วงเจนี้เลยนะจะทำให้อาหารเจที่เคยทานเนี่ยอร่อยกว่าที่เคยแน่นอนครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากทราบสูตรอาหารเพิ่มเติมนะเมนูอื่นๆเงี้ยรวมถึงเคล็ดลับเทคนิคการทำอาหารดีๆพร้อมกิจกรรมมากมายนะฮะ ของผลิตภัณฑ์ Maggi ก็คลิกเข้าไปชมกันได้เลยนะครับที่ Facebook เพียง search Maggi Thailand เท่านั้นเองครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกเนี่ยผมก็จะมีเต้าหู้นะฮะ ผ่าสี่เอาไว้ชิ้นหนึ่งเนี่ยเราจะยีเขานะครับ ก็ยีๆอย่างนี้เลยนะฮะ ยีๆแล้วก็พักไว้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะทำแค่นี้ก่อนนะเอาให้เหมือนกับคล้ายๆกับพวกหมูสับอะไรพวกนี้แหละครับนะแล้วก็พักเขาไว้ก่อน ส่วนตรงนี้เนี่ยผมก็จะมีเต้าหู้ที่เหลือนะฮะ3ส่วนที่เหลือ เราก็จะเขาไปทอดครับ ผมก็จะหั่นให้ชิ้นพอดีคำนะทางบ้านอยากจะเป็นทรงยาวทรงเหลี่ยมทรงอะไรก็จัดไปได้เลยเนาะ เอาละ แล้วก็ทอดลงไปเลยครับ กับน้ำมันที่ เตรียมเอาไว้เมื่อกี้นะ อันนี้เดี๋ยวผมไปแอบทอดทีหลังตามมาด้วยขั้นต่อไปเลยก็คือ ไอ้เจ้าแป้งทอดผักบุ้งแป้งทอดผักบุ้งนะครับใส่แป้งลงไปปั๊บ ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ อยู่นี่แล้วนะฮะผสมน้ำเปล่าลงไปเลย ปั๊บ แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงอาหาร Maggi นะครับ อีก1ช้อนโต๊ะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะตีให้แป้งเข้ากับน้ำนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ เอาครับต่อด้วยผักบุ้งเลยนะครับ ทอดลงไปเลยนะสะเด็ด เกลี่ยแป้งซะหน่อยเนาะไม่ต้องให้หนามากจนเกินไปนะครับเอาแบบพอดีพอดี นะครับทอดไปเรื่อยๆครับ ครับตอนนี้ก็เหลืองกรอบแล้วนะฮะสะเด็ดน้ำมันพักไว้เลยแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำน้ำยำกันครับ เอาละครับเราก็มาเริ่มทำน้ำยำกันเลยนะฮะผมจะใส่น้ำมันนิดนึงนะฮะ รอให้ร้อนสักหน่อย ผัดพริกแกงเผ็ดนะครับเจนะระหว่างนี้ก็ให้เขาแตกตัวนิดหน่อยนะให้มันหอมแล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูอีกทีครับ ตามด้วยเต้าหู้ที่ยีเอาไว้เมื่อกี้นะครับลงไปผัดเลย เอาแค่ให้เข้ากันเนาะ ให้สีสันเข้ากันดี นะตามไปด้วยกะทิเลยนะครับ น้ำเปล่านิดหน่อยด้วยก็ได้นะครับ เอาให้เข้ากันสักนิดแล้วเดี๋ยวกลับมาดูวิธีการปรุงรสกันครับ ปรุงรสกันเลยนะครับด้วยซอสปรุงอาหาร Maggi อีก4ช้อนโต๊ะนะครับซอส Maggi เนี่ยก็มีรสชาติที่อร่อยนะฮะกลมกล่อมจะช่วยทำให้น้ำยำของเราเนี่ยแซ่บครบรสแถมยัง ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ ป๊าบ แล้วก็จะมี เครื่องปรุงที่เหลือนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับก็คือ น้ำมะขาม แล้วก็น้ำตาลปึกครับที่เราสับชิ้นเล็กๆเอาไว้นะจะได้ละลายง่ายๆ คนจนละลายเข้ากันครับเสร็จแล้วก็ปิดไฟนะฮะโรยถั่วสักนิดหนึ่งก็ได้แล้วเดี๋ยวไปเสิร์ฟคู่กับผักบุ้งกรอบครับเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็จัดจานผักทอดไว้ ส่วนหนึ่งแล้วนะฮะถั่วลิสงก็อย่างที่บอกไว้เมื่อกี้โรยหน้าก่อนสักนิดหนึ่งนะฮะคลุกเคล้าให้เข้ากันเท่านั้นเองมันก็จะข้นขึ้นครับ เทใส่ใน ถ้วยตรงนี้ได้เลยนะ เนี่ยเกือบหล่นนะครับ อาจจะโรยสักนิดนึงก็ได้นะ ซึ่งทางบ้านเนี่ยจะราดไปเลยก็ได้เหมือนกันนะครับก็อร่อยได้2แบบเลยเนาะเหมือนกันฮะสำหรับอัตราส่วนก็สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ foodtravel.tv ครับเอาละครับสำหรับเมนูหน้านะครับผมจะใช้ซอสปรุงอาหารตรา Maggi ทำเมนูอะไรต่อไปก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ